EP นี้นะครับกิจกรรมของวันนี้เนี่ยจะพาไปเยี่ยมโรงเรียน College Street Normal School นะฮะเราจะต้องไปจดบันทึกว่ารูปแบบการเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไง แล้วก็เยี่ยมชมตั้งแต่ตอนช่วง 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงครึ่งนะฮะที่นี่มีการต้อนรับขับสู้ก็คือมี Coffee Break โอ้ยเข้ามากันแบบจริงจังเลย ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราถ่ายไม่ได้เราก็เลยถ่ายขนมแทนแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมของโรงเรียนที่เรามา visit ครั้งนี้ดูนะครับผม และสำหรับช่วงบ่ายนะครับ หลังจากที่เราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็มีเรียนต่ออีกหนึ่งคลาสนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ ก็ระหว่างเรียนโอ้ยวันนี้สนุกสนานฮะก็ใครตอบคำถามได้นางก็จะโยนช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตทุกคนก็เฮกันรับนะครับ ไม่ว่าเราจะตอบถูกตอบผิดและเดี๋ยวช่วงเย็นกูแม่จะไปไหนต่อตามกันต่อเลยครับ แล้วช่วงเย็นนะครับก็กลับมาที่มหาลัยแมสซี่อีกทีหนึ่งเย็นนี้ก็มีกิจกรรม potluck party นะครับก็เป็นปาร์ตี้ของน้องๆ ที่เขามาเรียนภาษาอังกฤษ 3 เดือนของชาวญี่ปุ่นบังเอิญบ้านกูแมทเนี่ยก็มีโควตะอยู่กูแมทก็ได้รับเชิญให้มาแจมปาร์ตี้นี้แล้วบังเอิญงานวันนี้เนี่ยก็จะมีวันเกิดของน้องๆ2-3คนนะฮะพอถึงบ้านแล้วนะก็มีการดื่มชาปาร์ตี้เสวนาคุยกันนิดหน่อยมาชมกันต่อฮะว่าพรุ่งนี้กูแมทไปเที่ยวไหน เช้านี้ที่รอคอยนะฮะหลังจากที่กูแมทและเพื่อนๆ ได้เรียนกันหนักหน่วงมาจนถึง 5 วันแล้ววันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์จากเมืองพามี่เนี่ยไปถึงเมือง Wellington เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับจุดแรกเลยที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นสภาเก่านะฮะแต่เราก็เข้าข้างในไม่ได้เราก็เลยใช้โอกาสถ่ายรูปด้านนอกนะฮะแค่ถ่ายรูปด้านนอกเนี่ยเราก็กินเวลานานพอสมควรเพราะพวกเราเนี่ยชอบถ่ายรูปกันจริงๆนะฮะแล้วก็เป้าหมายต่อไปวันนี้อาจารย์เคนหรือมิสเตอร์เคนเนี่ยเขาก็จะพาเราขึ้นอะไรอ่ะไปดูภาพกันครับ แล้วเราก็มาถึงแลมตันวอร์ดนะฮะเพื่อที่เราจะนั่งรถสีแดงๆเนี่ยเพื่อที่จะไปชม Wellington Botanic Park นะฮะข้างบนเนี่ยก็จะมีร้านคาเฟ่ชื่อดัง เราก็ขึ้นไปด้วยความหิวเพราะเราอยากจะกินกาแฟแล้วก็กินขนมอร่อยๆนะฮะตอนแรกกะคิดว่าเราจะได้ทานอะไรเก๋ๆสักระยะหนึ่งเปล่า Professor Ken บอกว่าให้ซื้อแบบ take away เราก็ไม่ได้ยังไงเราก็ต้องถ่ายรูปให้ได้ก็เลยสั่งกาแฟแก้วหนึ่งสั่งสโคนมานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราไปไหนต่อตามดูกันต่อค่ะ จาก Wellington Botanic Garden นะฮะเราก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Charles Palmer Park นะฮะก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะฮะซึ่งจุดเด่นของที่นี่เองก็คืออะไร เราสามารถมองเห็นภาพแบบพาโนรามานะสวยงามมาก สวยจริงๆ แต่ลมแรงนะฮะอ่ะเราดูภาพไปด้วยกันครับ แล้วเราก็มาถึงที่นี่จนได้นะฮะตามโปรแกรมของ Professor Ken ที่แกอยากพาเรามาก็คือการมาชม museum นะฮะชื่อเทพาพานะพอเหลือบมองดูเวลาแล้วกับท้องที่เราหิว เราก็เลยคิดว่าเราจะโยกแผนการเข้า museum เป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่า แล้ววันนี้เราขอเดินเล่นแป๊บๆแล้วเราก็ไปสะดุดตาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก็คือเซนต์จอห์นนะฮะก็จะเป็นอาหารแบบสไตล์ NewZealand นะฮะพอเราทานกันจนอิ่มหนำสำราญแล้ว เราก็เลยเดินทอดน่องกันต่อนะฮะ หลังจากที่เราแยกกับ Professor Ken แล้วนะฮะ เราก็ต้องหาวิธีไปพักโรงแรมของเราเพื่อเอากระเป๋าของเราไปเช็คอินนะ เพราะตอนนี้มันก็ประมาณ6โมงเย็นเราก็ยังมีเวลาอีกเยอะที่เราจะเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ว่าเมืองนี้ช่วงค่ำมีอะไรดี เราไปติดตามชมกันต่อใน EP หน้านะครับ
จะคงลืมทุกอย่างกี่ปีที่ผ่าน มองและรักเธอไม่ต่าง